สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซีในรอบสัปดาห์ที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ถือว่า ดวงดีอยู่นะคะ ดวงดีอยู่นะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ หรือบางท่านมีเกณฑ์เป็นคุณแม่คุณพ่อมือใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่10ถ้วยด้วยนะคะ มีไพ่เดอะซันนะ มีเด็กนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในทุกๆด้าน คนโสดนะคะ ก็จะได้พบคนที่ถูกใจนะอาจจะ เป็นความรักที่ดีนะคะ ท่านที่มีคู่ครองนะคะ ก็จะ เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน มีโชค มีลาภจากบุตรหรือว่าบริวารด้วยนะคะ เนี่ย ถ้า เขาเรียกว่าถ้ามีบุตรช่วงนี้ก็จะเป็นบุตร เขาเรียกว่าอภิชาตินำโชคลาภมาให้นะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ หรือมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ พบปะกับผู้คนมากมายนะคะ ทำให้ท่านมีความสุขนะคะช่วงนี้ก็จะมีอะไรที่แปลกๆเข้ามาในชีวิต หรือซิกเซนส์หรือเกี่ยวกับสัมผัสที่6ด้วยนะคะ ท่านที่โกรธกันนะ ก็จะกลับมาพูดคุยคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทะเลาะอะไรกันต่างๆเนี่ย ก็มีเกณฑ์ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ตัวนี้ต่อให้ท่านเจอสิ่งที่ไม่ดีนะ ก็จะมีเหตุการณ์มันจะทำให้ ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายไปได้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ จะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงในด้านสายอาชีพของตัวเอง จะมีคนรู้จักคุณเยอะนะคะ ด้านการเงินระมัดระวังด้วยในสัปดาห์นี้นะคะ ยังไม่ควรร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใคร ไพ่5เหรียญนะคะ ไพ่5เหรียญตัวนี้นะ มีเกณฑ์นะคะ ได้เสียเงินแบบจ่ายไปเปล่าๆอ่ะ ระวังโดนหลอก ร่วมหุ้นลงทุนนะ แม้กระทั่งกับคนในครอบครัวเนี่ยก็คือห้ามนะคะ ถ้ามีตังเก็บไว้ก่อน ให้ผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อน ค่อยคิดใหม่นะคะ เงินที่มันออกไปแล้วมันจะกลับเข้ามายากมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวราศีมีนในรอบสัปดาห์นี้ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ